สวัสดีครับพบกับ Kru Golf นะครับในวิชาสุขศึกษานะครับ และพละศึกษานะครับวันนี้ Kru Golf ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการเสริมสร้างและทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับ ในเนื้อหานี้เนี่ยก็จะมีบอกวิธีการเนาะวัดว่าสมรรถภาพทางกายของเราเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หรือต้องปรับปรุง หรือเกณฑ์อยู่ระดับไหนนะครับรวมไปถึงนะครับ สิ่งใดบ้างที่จะช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายของเรานะครับมี ความแข็งแรง หรือมีสุขภาพที่ดีนี่เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับในเนื้อหา นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ แรกนะครับองค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับองค์ประกอบข้อแรกนะครับสมรรถภาพทางกายนะครับ หมายถึงสภาพความสามารถและความพร้อมในการออกแรงปฏิบัติกิจกรรมหรือการทำงานต่างๆได้นะครับโดยไม่เหนื่อยง่ายและทำได้นานตามความต้องการ นะครับ จุดตรงนี้นะครับ โดยการทำงานที่อะไรครับมาไม่เหนื่อยง่ายเนาะ และ ทำได้นานในตามที่ความต้องการ สิ่งนี้ก็จะบ่งบอกนะครับในเรื่องของสมรรถภาพของเราว่าเราเนี่ยมีสมรรถภาพทางด้านร่างกายเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เพราะนั้น เราจะเช็คได้ยังไงในเมื่อเราต้องดูว่าเราออก ทำกิจกรรม นะครับเราได้ทำกิจกรรมเนี่ยตรงกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย ที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เราทำแล้วเรามีอาการเหน็ดเหนื่อยไหมอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเราเล่นกีฬา เราเล่นกีฬาบางที5นาที10นาทีเราเหนื่อยแล้วอย่างนี้แต่ถ้าเราออกไปเล่นทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย จาก5นาที10นาทีเฮ้ยมันยังรู้สึกยังไม่เหนื่อยเลยเรายังไปได้ถึง30นาทีหรือ1ชั่วโมงอย่างเงี้ยแสดงว่าสมรรถภาพร่างกายทางด้านร่างกายของเราดีขึ้นระบบต่างๆในด้านร่างกายคือดีขึ้นนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราจะวัดจากตรงนี้ได้ นะครับเวลาเราทำกิจกรรมต่างๆที่ครูยกเรื่องของกีฬามาเนี่ยเพราะว่ามันจะเห็นภาพได้ชัดกว่านะครับ ต่อเลย องค์ประกอบข้อแรกนะครับ ของร่างกายนะองค์ประกอบของร่างกายหมายถึงสัดส่วนปริมาณไขมันในร่างกายครับกับมวลร่างกายที่ปราศจากไขมันโดยการวัดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับโดยเครื่องเนาะซึ่งจะศึกษาในระดับที่สูงขึ้นนะครับ ไขมันในด้านร่างกายนะครับ ไขมันร่างกายของเราเนี่ยสามารถวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันได้นะครับตรงนี้เนาะมันจะมีเครื่องวัด ไขมันอยู่นะครับในเมื่อเราเรียนถ้านักเรียนเนี่ยอยากที่จะศึกษาในเรื่องของเกี่ยวกับสรีระเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้านกีฬาอย่างเงี้ยหรือเกี่ยวกับด้านร่างกายต่างๆในระดับที่มันสูงขึ้นนักเรียนก็จะมีเครื่องที่จะได้เรียนเกี่ยวกับเครื่องวัดไขมัน ในเลือดอย่างเงี้ยว่าร่างกายเนี่ยมีไขมันเยอะไหม นะครับอย่างเช่นเป็นนักกีฬาเงี้ยยกอย่างนักกีฬา ฟุตบอลนะครับอย่างถ้าเป็นประเทศที่เขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดอย่างเงี้ยอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยอย่างเจลีกอย่างเงี้ยนะครับเคยได้สัมภาษณ์ถ้าเรียนได้ฟังเนาะเจชนาทิพย์เนาะ ที่ไปเล่นอยู่ที่คอนซาโดเรซัปโปโรอย่างเงี้ยเขาก็สัมภาษณ์ว่าก่อนที่เขาจะมีการแข่งขันหรืออะไรพวกนี้นะครับก็จะมีการตรวจร่างกายการตรวจมวลร่างกายวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันอย่างเช่นเฮ้ยไขมันในร่างกายเราเยอะหมอก็จะบอกว่าเฮ้ยไขมันในร่างกายคุณเยอะแล้วนะคุณต้องงดกาแฟงดของหวานงดสิ่งอะไรที่มันเป็นของหวานอย่างเงี้ยแหละครับ มันก็จะทำให้การที่เราต้องควบคุมอาหารในพวกนักกีฬาเงี้ยจะต้องควบคุมอาหาร ในการกินเนี่ย นะครับก็จะระมัดระวังมากขึ้นนะครับเพราะอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาเราจะรู้เลยว่าแต่ถ้านักเรียนไม่ได้เป็นนักกีฬานักเรียนเราเป็น คนธรรมดาเนาะเราออกกำลังกายอย่างเงี้ยหรือทำอาชีพที่ไม่ได้เกี่ยวกับทางด้านกีฬาอย่างเงี้ยเราก็แค่เลือกกินอาหารแค่นั้นเองควบคุมอาหารไม่ให้อาหาร มันทำให้ร่างกายอะไรกินไขมันมากเกินไปก็ไม่ดีอะไรเงี้ยมันจะทำให้เกิดการอ้วนได้หรือเป็นโรคต่างๆมาตามมานะครับนี่เราก็เลือกกินได้ นะ ต่อไปนะครับความอดทนของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตนะครับก็หมายถึงความอดทนของระบบปอดนะและหัวใจต่อการปฏิบัติกิจกรรมนะครับหนักๆได้เป็นเวลานานนี่ ตรงนี้เลย ความอดทนของระบบทั้งระบบหายใจนะครับแล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตนะที่ครูมาร์กเอาไว้ ความอดทนเนี่ยนะครับเราสามารถฝึกได้โดยการออกกำลังกายนะ แบบไม่ได้หักโหมนะครับอย่างยกตัวอย่างถ้าเราจะ ฝึกให้เราทำงานไม่เหนื่อยนะหรือปฏิบัติกิจกรรม อย่างเช่นการออกกำลังกาย อย่างเงี้ยที่จะไม่เหนื่อยเราก็ควรที่แบบมีการออกกำลังกายอะไรการวิ่งนะการว่ายน้ำอะไรพวกนี้นะครับเพื่อฝึกให้ร่างกายเราเริ่มจาก ไม่หนักมากคือเราไม่ใช่เราไปหักโหมเลยถ้าเราไปหักโหมเลยเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับมันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆครับเริ่มค่อยๆเริ่มสำหรับคนที่เริ่มอยากจะออกกำลังกายอย่างนี้นะครับนะเพราะการออกกำลังกายมันก็จะช่วยเสริมสร้างพวกของระบบต่างๆในด้านร่างกายไม่ว่าจะเป็นระบบหายใจหรือระบบไหลเวียนโลหิตก็ตามนะทุกระบบในร่างกายเนี่ยจะสามารถปรับสมดุลให้มันเข้ากันได้ นะครับให้มัน เรียกว่าอะไรปรับสมดุลให้มันดีขึ้นนั่นเอง นะแล้วก็เราจะได้สุขภาพดีขึ้น นะครับ ต่อไป ความอ่อนตัวครับความอ่อนตัวคือความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อนะครับให้มีความยืดหยุ่นเพื่อปฏิบัติกิจกรรมต่างๆหรือทำท่าต่างๆได้อย่างกลมกลืนนะครับ ความอ่อนตัวนะครับมีความสำคัญ เช่นเดียวกันนะครับ ความอ่อนตัวเนี่ยเราก็ทดสอบเนาะในการที่ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูว่าวัดในเรื่องของอะไรว่านักเรียนจะมีความอ่อนตัวขนาดไหนนะครับ ว่าอ่อนตัวแล้วเนี่ยการอ่อนตัวมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะมันจะช่วยให้ร่างกายมีความยืดหยุ่นไม่ว่าเราจะปฏิบัติกิจกรรมอะไรเงี้ยกล้ามเนื้อเรามีความที่ไม่ได้กล้ามเนื้อที่ มันแบบเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราไม่มีความอ่อนตัวเงี้ยเราจะ เวลาเราออกกิจกรรมอะไรหนักๆเงี้ยนะครับมันก็อาจจะส่งผลในเรื่องของการบาดเจ็บได้แต่ถ้าเรามีความยืดหยุ่นในตัวเนี่ยนะครับไม่ว่าเราปฏิบัติกิจกรรมอะไรเงี้ยที่มันไม่หนักจนเกินไปเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยเราได้เป็นเหมือนกลไกที่เขาเรียกว่าปรับสมดุลให้กับร่างกายให้ร่างกายอยู่สมดุลมากขึ้นนั่นเอง นะครับ ข้อที่4นะครับความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับก็หมายถึงความสามารถของกล้ามเนื้อนะครับที่ประกอบกิจกรรมต่างๆซ้ำๆได้เป็นเวลานานอันนี้ อย่างยกตัวอย่างถ้าเราวิดพื้นเราซิทอัพมาอย่างนี้นะครับ ในกล้ามเนื้อแขนของเราเราวิดพื้นใช่ไหมเราได้กล้ามเนื้อแขนยกตัวอย่างเนาะ นะครับ เราสามารถที่จะยกของหนักๆหรือยกของอะไรเงี้ยที่ไม่ได้หนักจนเกินไปเนี่ยเป็นเวลาที่นานๆได้แล้วจะไม่ทำการเราจะไม่เจ็บปวดกล้ามเนื้อนะครับเพราะว่าเราเขาเรียกว่าอะไรเราสามารถเราฝึกตัวเองมาก่อนแล้วนะครับเราฝึกกล้ามเนื้อร่างกายตัวเองมาก่อนให้ร่างกายเนี่ยสามารถทนทำงานหนักๆได้นานๆอย่างนี้นะครับอย่างนักฟุตบอลเงี้ยวิ่งตลอด90นาทีเลยเวลาเราดูฟุตบอลอย่างเงี้ยโอ้โหเขาวิ่งกันได้ยังไง90นาทีไม่มีหยุดเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นความอดทนของกล้ามเนื้อ คือกล้ามเนื้อเนี่ยเขาฝึกมาแข็งแรงมากแล้วโอ้โหเข้าฟิตเนสต่างๆนานาออกกิจกรรมตามแบบฝึกที่เขาได้ฝึกมากล้ามเนื้อมีความแข็งแรงเมื่อมีความแข็งแรงก็จะมีความทนทาน มากขึ้นนะครับในการปฏิบัติกิจกรรมนั้นๆได้นานๆแล้วก็ทำได้แบบโอ้โห90นาทีวิ่งไม่มีหยุดนะครับแต่ถ้าเราไม่เคยฝึกเลยเราไปลงสนามจริงเราไปเล่นเลยเรียบร้อยรับรองยังไงก็เหนื่อยยังไงก็เกิดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อหนึ่งกล้ามเนื้อจะฉีกได้ นะครับ หรือจะเป็นตะคริวได้นะ อันนี้สำคัญนะครับ ต่อไปนะครับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับหมายถึงอะไรครับ หมายถึงความสามารถของกล้ามเนื้อที่ออกแรงกระทำต่อวัตถุนะครับ เช่นการดึงการยก อะไรเงี้ยนะครับหรือการเคลื่อนย้ายสิ่งของก็เหมือนอธิบายไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับคล้ายคลึงกันเหมือนกันนะจ๊ะ นะโอเค งั้นเรามาดูข้อ2ครับการทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ การทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับเป็น กิจกรรมที่ปฏิบัติเพื่อตรวจสอบความสมบูรณ์ของร่างกายนะครับนี่ การทดสอบเพื่ออะไรครับตรวจสอบความสมบูรณ์หรือข้อบกพร่องด้านร่างกายตรวจสอบทำไม ตรวจสอบเพื่อเห็นข้อบกพร่องเมื่อเราเห็นข้อบกพร่องเราก็จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราเฮ้ยเดี๋ยวต้องมีวิธีการในการรักษาดูแลร่างกายให้มีความแข็งแรงมากขึ้น อันเนี้ยมันก็จะเริ่มเห็นละบางคนโอ้โห ครูผมวิดพื้นได้แค่5ทีเองแสดงว่ากล้ามเนื้อเราไม่ได้แข็งแรงแล้วเราไม่สามารถวิดพื้นมากกว่า5ทีได้เราก็ต้องฝึกแหละเฮ้ยทำยังไงให้เราสร้างกล้ามเนื้อตรงนี้ให้ได้ให้เราไว้วิดพื้นได้มากกว่า5ทีให้ไปถึง10ที15ที20ทีได้ตามลำดับอย่างเงี้ยเราจะเริ่มเห็นข้อบกพร่องของร่างกายนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ต่อเลยนะ ข้อแรกเลยนะครับเดินหรือวิ่ง เดินหรือวิ่ง ตรงนี้นะครับการระบาดไว้เดินหรือวิ่งวัดอะไรครับวัดความสามารถของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิต การเดินเป็นเวลานานๆการวิ่งไม่ได้วิ่งแบบโอ้เร็ว เร็วมากๆจนแบบจะขาดใจตายไม่ใช่อย่างนั้นนะครับการวิ่งก็เป็นการจ็อกกิ้งธรรมดาครับไม่ได้แบบวิ่งหักโหมเกินไปนะครับการเดินเป็นเวลานานๆก็ดีการวิ่งเป็นเวลานานๆก็ดีการออกกำลังกายอย่างน้อยควรครั้งละ30นาทีขึ้นไป นะครับ หรือใครโอ้โห30นาทีมันนานไปครูสัก20นาทีก็ได้ลดหลั่งลงมาแล้วค่อยเพิ่มครับเมื่อร่างกายเราอยู่ตัวละค่อยๆอัพเพิ่มขึ้นไปนะครับ โอเคต่อนะครับ วิธีปฏิบัติอันนี้ ในเกณฑ์ทดสอบสมรรถภาพนะครับ แต่ผิดไม่ใช่ในเกณฑ์สิเราเรียกว่าอะไรนะ อันนี้เป็นในเกณฑ์นี่นะเป็นในเกณฑ์นะครับเนี่ยให้เดินวิ่งรอบสนามพื้นเรียบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ในระยะทาง 1,200 เมตรก็ประมาณเท่าไหร่ครับ1กิโล กับอีก200เมตรนั่นเอง นะวิธีปฏิบัติอันนี้ก็สามารถใช้ได้เราเดินอย่างน้อยวันละ1กิโลอะ ต่อเนื่องแค่เดินก็ได้นะครับไม่ต้องวิ่งหรือวิ่งก็ได้ อันนี้ก็เป็นการฝึก ให้กับไอ้นี่แล้วนะครับ ระบบหายใจระบบไหลเวียนโลหิตแต่มันได้ระบบอื่นๆด้วยนะระบบขับถ่ายก็ได้ ระบบอะไรกระดูกก็ได้อย่างเงี้ยเป็นการเสริมสร้างเหมือนกันนะครับทุกระบบในร่างกายเลยนะ อันนี้เป็นเกณฑ์นะครับเรามาดูเกณฑ์ก่อนว่า เกณฑ์ประเมินนะครับสมรรถภาพของเพศหญิงเพศชาย อันนี้เป็นช่วงของอายุนะครับช่องแรกนี่ครับช่องอายุนะนี่คือช่องอายุนะครับ นักเรียนต้องดูว่านักเรียนอยู่ในอายุที่เท่าไหร่นะครับอันนี้มี8มี9มี10นะครับทั้งเพศหญิงเพศชาย เหมือนกันเลยนะครับแต่ความแตกต่างก็คือในเรื่องของเวลาเพศหญิงกับเพศชายจะใช้คนละเกณฑ์กันนะครับเราจะไม่สามารถเอามารวมกันได้นะ อย่างเพศชายก่อนนะครับเพศชายสีฟ้านะครับกรอบนี้ถ้านักเรียนเนี่ยวิ่งในระยะทาง 1,200 เมตรหรือ1กิโลกับอีก200 เมตรเนี่ยแล้วนักเรียนสามารถทำเวลาตรงนี้เป็นนาทีนะครับใช้เวลาเป็นนาทีนะ นักเรียนใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับ6 นาทีกับอีก24 วินาทีในวัยที่นักเรียนอายุ8 ขวบเนาะแต่ถ้าใน9 ขวบ9 6.11 6 นาทีกับอีก11 วินาทีนะครับในวัย9 ปีแล้วก็ในวัย10 ปี6 นาทีกับอีก1 วินาที หรือต่ำกว่านี้ลงมาก็ได้ ถ้านักเรียนทดสอบและนักเรียนอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ นักเรียนจะมีสมรรถภาพทางด้านร่างกายในเรื่องของการ อะไรครับ ในการวัดความทนทานของกล้ามเนื้อวัดเรื่องของระบบหายใจนักเรียนดีมาก นะจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเกณฑ์นะ ครูจะไม่อธิบายหมดแล้วกันนะครับ แต่คือแค่เอาเกณฑ์ที่ตรงดีมากไว้ก่อนนะ จริงๆเนี่ยเราควรที่จะต้องอยู่ในระดับ เกณฑ์อยู่2เกณฑ์นี้นะครับ เกณฑ์ดีมาก เกณฑ์ดีแล้วก็รวมถึงปานกลาง อันนี้นะครับ3เกณฑ์นี้ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยถ้านักเรียนทดสอบร่างกายตัวเองนักเรียนควรที่อยู่3เกณฑ์นี้นะ เพราะบ่งบอกถึงสมรรถภาพทางด้านร่างกายที่ดีขึ้นของเรานะครับและดูช่วงวัยนะ8 9 10นะครับอันนี้แค่วัยตั้งแต่8 9 10 ปีแค่นั้นเองแต่ถ้านักเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่านี้นะครับในกรอบสี เหลืองที่ครูจะตีไว้อย่างเงี้ย อันนี้นักเรียนต้องปรับปรุง นักเรียนต้อง เริ่มมาหาออกกำลังกายมาแล้วเริ่มที่จะต้องใส่ใจร่างกายตัวเองแล้วนะครับเพราะปล่อยไว้นานๆไปมันจะไม่ใช่ผลดีกับร่างกายของเรานะครับเหมือนกันเลยของผู้หญิง ด้านล่างเนี่ยเป็นของผู้หญิงนะครับ เหมือนกันเลยในเกณฑ์นี้ ก็ควรที่จะให้อยู่ในเกณฑ์ตรงนี้นะครับให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี3ช่องนี้นะปานกลางดีดีมาก นะครับแต่ถ้าต่ำกว่าตรงนี้ไม่เอานะ ต้องพัฒนาตัวเองนะครับ แหล่งที่มามาจากไหนนะครับ ครูลบก่อนโอเคแหล่งที่มานะครับเรามีแหล่งที่มาเกณฑ์นี้ใช้มาจากตรงนี้นะครับ นี่แหล่งที่มาตรงนี้นะครับ คู่มือการใช้โปรแกรม นะครับ ทดสอบสมรรถภาพทางกายที่มีความสัมพันธ์กับสุขภาพสำหรับเด็กไทยนะอายุตั้งแต่7ถึง18 ปีนะครับมาของรองศาสตราจารย์ดร.สุพิษ สมหิโตและคณะนะครับนี่คือแหล่งที่มานะเรามีเกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์ที่ไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะเรามีเกณฑ์แล้วมีแหล่งอ้างอิงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นใช้วัดเด็กไทยได้นะ ใช้วัดเด็กไทยคือเป็นเกณฑ์ที่สามารถใช้ได้ ในทั่วประเทศนะครับเป็นสากลนะเป็นเรียกว่าอะไรเป็น ถ้าเป็นกีฬาก็เป็นกีฬาสากลที่เล่นกันทั่วโลกอันนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่สามารถใช้กันในทั้งประเทศของเราได้นะครับ ต่อไป การนั่งงอตัวไปข้างหน้า วัดความอ่อนตัวของร่างกายนะครับ วิธีปฏิบัติ 1 ยืดเหยียดขาทั้งสองข้างนะครับเข่าเหยียดตรงก้มตัว เหยียดแขนให้มือทั้งสองข้าง เลยฝ่าเท้าออกไปให้ได้มากที่สุดอันนี้ทดสอบ2ครั้งนะครับแล้วก็เลือกครั้งที่ดีที่สุดบันทึกผล ดูเป็นยังไงครับ นี่คือวิธีการ นะครับสังเกตได้เลยว่าเวลาการทดสอบ วัดความอ่อนตัวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกล่องนะเป็นกล่อง ที่วัดความอ่อนตัวและตรงนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะครับ เซนติเมตร จะบอกว่าเราได้กี่เซนติเมตร เวลาเรายืดไปนะครับ แล้วเวลาเรานั่งเนี่ยเรานั่งอย่างนี้นะขาทั้งสองข้างนะครับ ยืดตรงเข่าไม่งอ ก็คือเท้านี่ ยืดตรงเลยเข่าไม่งอนะครับสังเกตได้เลยว่าเขาจะเข่าไม่งอคือขาเขาตรงเลย นะ เสร็จแล้วยืดแขนทั้งสองข้างออกไปแบบนี้นะครับ นี่ยืดแขนทั้งสองข้างออกไป แล้วก็ก้มไปแตะบนกล่องกระดาน นะครับอย่างรูปที่2เนี่ยอย่างรูปเนี้ย ก้มไปแตะนะครับแล้วก็มาดูว่าเขาได้ เท่าไหร่อ่านค่าตรงนี้ก็จะมีไอ้นี่บอกนะครับจำนวน ว่าได้กี่เซนติเมตรอันนี้บางคนได้10เซนติเมตรบางคนไม่ถึงศูนย์เลยบางคนติดลบด้วยนะครับบางคนได้ศูนย์บางคนได้1เซนเนาะบางคนไม่ถึง1เซนก็มีนะครับอันนี้ก็เราจะรู้ว่าร่างกายเรามีความอ่อนตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อที่จะไปฝึกตัวเองได้ต่อไปนะครับ นะไปต่อ เกณฑ์การประเมินเกณฑ์การประเมินนะครับ อันนี้เวลาวัดนะครับวัดระยะห่างของปลายนิ้วกลางนะครับกับฝ่าเท้า นี่ ตรงนี้นะครับนิ้วกลางกับฝ่าเท้านะเวลาเราดูนะครับถ้ามือและฝ่าเท้าถ้ามือเลยฝ่าเท้าให้วัดระยะที่ปลายนิ้วกลาง นะสังเกตวัดที่ปลายนิ้วกลางนะครับ แล้วก็บันทึกผลเป็นเซนติเมตรอย่างนี้ เพศชายก่อนช่วงอายุเหมือนเดิมนะครับเพศชายก็ควรที่อยู่ในประมาณเกณฑ์ตรงนี้นะครับ โอ้ยขอโทษวงกลมผิดนะครับวงกลมผิดไป เพศชายนะครับทางที่ดีต้องอยู่เกณฑ์ประมาณ3ช่องนี้นะ เดี๋ยวไปดูว่ามันมีเกณฑ์เท่าไหร่ขึ้นไปนะครับนักเรียนสามารถจุดแล้วก็สามารถดูได้นะว่าควรที่จะ เท่าไหร่นะครับก็ตั้งอย่างน้อยอ่ะถ้าอายุ8ปีก็ประมาณ5เซนขึ้นไปอายุ9ปีก็6เซนขึ้นไป10ปีก็6เซนขึ้นไป ต้องอยู่ประมาณเกณฑ์นี้ถึงจะ โอเคแต่ถ้าต่ำกว่านี้เราต้องพัฒนาตัวเองแล้วนะครับ ต่อเลยเพศหญิงก็เช่นเดียวกันนะครับเพศหญิง ก็ช่องนี้เหมือนกันนะครับ แหล่งที่มาก็ที่เดิมเนาะที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้แล้ว ผู้หญิงนะครับ8 9 10 ปี5เซนติเมตรขึ้นไปจะเป็นสิ่งที่ อยู่ในเกณฑ์แต่ถ้าต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วแสดงว่าเราไม่มีความอ่อนตัวแล้วต้องไปพัฒนาร่างกายนะครับ ต่อไปการลุกนั่งการลุกนั่งนะครับอันนี้วัด ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อตรงไหนกล้ามเนื้อท้องของเราเนี่ย นะ โอเค อันนี้คือวิธีปฏิบัตินะครับก็คือให้นอนหงายงอเข่านะครับหรือตั้งเข่าขึ้นนะส้นเท้าอยู่ห่างจากสะโพกประมาณ 12-18 นิ้วนะครับมาไขว้แขนทั้งสองข้างไว้บริเวณหน้าอก นะมือทั้งสองข้างวางลงบนไหล่นะครับด้านตรงข้ามให้จับคู่ นะครับให้จับคู่เท้าทั้งสองข้างเอาไว้นะครับก็คือต้องมีคู่เนาะเมื่อได้ยินสัญญาณก็เตรียมลุกนั่งได้เลยนะ ในเรื่องของวิธีการนะครับนี่ ตามนี้ นี่คือวิธีการนะครับ เวลานอนก็นอนราบเรียบแบบนี้นะครับเข่าตั้งขึ้น แบบนี้ นะครับตั้งขึ้นแบบนี้นะแล้วก็คู่ของเราเพื่อนของเราก็จับที่ข้อเท้า ตรงนี้นะครับจับที่ข้อเท้าของเพื่อนเอาไว้ นะแล้วเวลาคนที่ ทดสอบนะครับไม่ใช่คนที่จับนะคือคนนี้นะคนที่กำลังปฏิบัติอยู่เนี่ยก็คือ นี่ยกมานะครับให้ถึง ตามรูปนี้เลยนะเนี่ยให้ได้ตามรูปนี้เลยนะครับยกมาให้ถึงตรงนี้เลยนะให้แทบให้แขนเนี่ยติดกับเข่าเลยนะครับ แล้วก็นับเป็นจำนวน1ครั้ง ทดสอบใช้เวลาประมาณ1นาทีนะครับแล้วก็ดูว่าได้กี่ครั้งนั่นเองแล้วก็บันทึกผล เกณฑ์การประเมินนะครับเพศชายนะครับเพศชาย 8-90 นะช่วงอายุ 8-90 ปีนะครับควรที่จะได้อย่างน้อย1นาทีนะครับ ประมาณ20ครั้งขึ้นไป เห็นไหม8 ปีเนี่ย20 ครั้งขึ้นไป9 ปี22 ครั้งขึ้นไปแล้วก็10 ปี24 ครั้งขึ้นไปนะครับถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ถึงอยู่ในเกณฑ์ปานกลางแต่ถ้ามากกว่านั้นก็จะค่อยๆไล่ระดับไปนะครับแต่ถ้าต่ำกว่านี้ต้องไปพัฒนาตัวเองนะ สำหรับเพศหญิงนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับแต่เพศหญิงตั้งแต่8 ปี 8 ปีเนี่ยควรที่แค่17 ครั้งขึ้นไป9 ปี20 ครั้งแล้วก็10 ปี22 ครั้งขึ้นไปนะครับ วิธีการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับ ทำยังไงนะการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับสามารถทำกิจกรรมโดยการทำกิจกรรมนะเช่นการออกกำลังกายการพักผ่อนหรือการทำกิจกรรมนันทนาการเราไปดูซิว่าเรามีอะไรบ้างที่เป็นการเสริมสร้างร่างกายให้สมบูรณ์ อันแรกเลยนะครับ การเสริมสร้างด้วยการออกกำลังกายแน่นอน การออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ จะช่วยในทำให้ร่างกาย มีความแข็งแรงขึ้น แล้วก็ นะเนี่ยทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ขอโทษลบก่อนขีดไม่ตรงนะครับ ทำให้ร่างกายเรา แข็งแรงนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันนะป้องกันโรค อย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นออกกำลังกายเป็นประจำจะส่งผลที่ดีแบบนี้นะครับ ต่อ การสร้างสมรรถภาพทางด้านร่างกายด้วยกิจกรรมนันทนาการนะครับ คืออะไรกิจกรรมนันทนาการก็คือการทำกิจกรรมที่ทำในเวลาว่าง หรือทำด้วยตามความสมัครใจของเราเอง นะขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับว่าจะทำ ยังไง อันนี้ก็จะเสริมสร้างในเรื่องของร่างกายก็ได้ ถ้ากิจกรรมที่เราทำเป็นเกี่ยวกับการเสริมสร้างทางด้านร่างกายด้วย หรือเสริมสร้างในเรื่องของความรู้ทำและได้ความรู้ด้วย นะครับ รวมถึงมันจะได้ฝึกความคิดความสร้างสรรค์ของเราด้วยนะครับ รวมถึงเราจะได้ผ่อนคลายไม่เครียดหรือวิตกกังวลในเรื่องต่างๆได้ นะ ประเภทของกิจกรรมนันทนาการนะครับ มีอะไรบ้างกิจกรรมกลางแจ้ง ก็เช่นอะไรครับ เล่นเกม เล่นกีฬา ปลูกต้นไม้ วาดภาพ หรือวาดภาพทิวทัศน์ต่างๆ เนี่ย พวกนี้เป็นกิจกรรมนันทนาการได้นะครับ ออกกำลังกายก็เป็นการ การเล่นกีฬาก็เป็นการออกกำลังกาย ก็อยู่ในหมวดการออกกำลังกายเหมือนข้อที่แล้วใช่ไหมแต่การ อะไรวาดภาพกับต้นไม้เป็นกิจกรรมนันทนาการเหมือนกันอันนี้กิจกรรมนันทนาการนี่คือการแจ้งก่อนนะครับต่อไปมีกิจกรรมนันทนาการร่มด้วย เช่นอะไรครับอ่านหนังสือหรือตกแต่งของประดิษฐ์อะไรพวกนี้ฟังเพลงเล่นดนตรีพวกนี้ เป็นกิจกรรมในร่มนะครับ ก็สามารถ ทำได้นะครับเป็นการสร้างเสริมเหมือนกันเนี่ยที่ได้ความรู้ด้วยนะครับ ต่อ การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายด้วยการพักผ่อน การพักผ่อนนะครับ เป็นการทำให้ร่างกายนะครับ ได้หยุดพักเนาะหรือผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้า หรือความอ่อนเพลียจากการทำงานนะครับ หรือกิจกรรมต่างๆ ช่วยให้เราสดชื่นนะ มีอารมณ์ที่ดีขึ้นได้หลังจากเราได้พักผ่อนเต็มที่นะครับ ประเภทของการพักผ่อนเรามาดูประเภทก็คือการนอน เนี่ยการพักผ่อนทางกายก็คือการนอนหลับนี่แหละ ที่นอนเราเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เรานอนทุกวันอยู่แล้วนะ ให้เราได้พักผ่อนบ้างนะครับ ไม่ใช่นอกจากการนอนก็มีการนั่งพักผ่อนด้วยการนั่งพักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลย การพักผ่อนทางใจนี้ อันแรกเราเคยจะเห็นแล้วเราทำมันอยู่ทุกวันแหละแต่เรื่องของการพักผ่อนทางใจทำยังไงครับ เราต้องทำก็ได้เป็นการทำจิตใจให้มันสงบเนาะให้รู้สึกสนุกสนานหรือเพลิดเพลินก็ได้ ทั้งสงบหรือสนุก เช่นอะไรครับ ฟังเพลงทำให้เราสนุก นั่งสมาธิทำให้เราสงบ ดูภาพยนตร์ก็ทำให้เราสนุกอย่างเงี้ยมันเป็นการเสริมสร้างได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราต้องนั่งสมาธิอย่างเดียว หรือไม่ใช่ต้องฟังเพลงอย่างเดียว เพราะนั้นทำควบคู่ไปก็ได้นะครับ ก็จะช่วยฝึกจิตของเรานะ ฝึกจิตใจของเรานี่แหละนะ ให้มันได้หยุดคิดหยุดพักบ้างนะครับ ดังนั้นการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายนะครับ ด้วยการออกกำลังกาย การทำกิจกรรมนันทนาการรวมถึงการพักผ่อน จะทำให้เราเนี่ยมีสมรรถภาพทางด้านร่างกายที่สมบูรณ์แบบนะครับนะแล้วก็เจริญตามวัยนะแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆของเราเนี่ยได้อย่างประสิทธิภาพ นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องทั้งหมดเนาะเรื่องของการทดสอบเรื่องของการอะไรมีเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพทางกาย เรื่องของการเสริมสร้าง นะครับ ว่าเสริมสร้างอย่างไรนะ นะครับอ่ะวันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับนักเรียนนะครับ ที่จะใช้ในการอะไรดูศึกษาทำใบงาน หรือดูศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง Kru Golf ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ